สวัสดีครับอาจารย์
หวัดดีพี่หมอฟุตพอจบรอบแรกไปเนี่ยคือพี่หมอชอบพูดให้ผมฟังว่าเวลาที่มีทัวร์นาเมนต์ใหญ่แต่ละครั้งเขาจะมีโค้ชดังๆไปกองอยู่ที่นั่นเพื่อจะศึกษาศาสตร์รูปแบบใหม่ๆของโลกฟุตบอลในยุคปัจจุบัน
โอ้โห
นี้พอจบรอบแรกพี่หมอดูแล้วนี่มีเทรนด์อะไรใหม่ๆ
โอ้โห คือถ้าดูจากภาพการเล่นทั้งหมดเนี่ย ไม่น่าเชื่อนะ ว่าทีมดีๆ คุณภาพเกรดระดับ B บวกในยุโรปเนี่ย ตกรอบอังกฤษ อิตาลีโปรตุเกส
อังกฤษบีบวกเองเหรอ
B บวก
ผมว่าน่าจะ C
พวกนี้นะ อาจารย์ไปหมดแล้ว
ไปหมดนะ
แสดงให้เห็นว่าพัฒนาการของฟุตบอล ถ้ายังไม่มีการเอาจริงเอาจัง ไม่มีทางประสบความสำเร็จแน่นอน
คือมันมีรูปแบบอะไรใหม่ๆที่ได้เห็นมั่งพี่หมออย่างเช่นปีนี้ถ้าในความเห็นผมนะ ทีมส่วนใหญ่จะเน้นเล่นเกมรับ แล้วก็รอจังหวะสวนเป็นเพราะอะไรถึงจะหันมาเล่นนี้เป็นเพราะอากาศมันร้อนเลยต้องเล่นอย่างนี้ป่ะ
คือ ไม่ อาจารย์ใช้คำว่าเกมรับ คือต้องใช้คำว่า organization ในเกมรับ
Organization อ๋อ
คำว่า organization คือการสร้างนะครับเขาเรียกว่าความแข็งแรง แข็งแกร่งในเกมรับของผู้เล่นที่เล่น 4 คนที่มีความเข้าใจทำให้เสียประตูยาก ทีมอย่างคอสตาริกา ทีมอย่างกรีซ ทีมอย่างสหรัฐที่มีเกมรับมี organization ที่ดีเนี่ย ก็สามารถทำให้ทีมประสบความสำเร็จ
คือที่หมอกำลังจะพูดคือฟุตบอลในยุคนี้ชื่อไม่ต้องจำเป็นต้องใหญ่ชื่อนักเตะขอให้มีวิธีการ
ใช่
ที่ดีก็สามารถที่จะสู้กับทีมที่ดูแล้วชื่อใหญ่กว่าได้
นะ คือที่ผ่านมาเนี่ย ทีมที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่จะเล่นเกมรุก
ครับ
นะครับบราซิลนะครับอาร์เจนตินาฮอลแลนด์
เยอรมัน
เยอรมันพวกนี้เกมรุกหมด แต่ครั้งนี้เราอาจจะได้เห็นเทรนด์ใหม่ๆสำหรับทีมที่จะประสบความสำเร็จเกมรับต้องเหนียวแน่น ที่ผ่านมาเนี่ยเราต้องยอมรับทีมเล็กๆ มี organization ในเกมรับดี แต่ทีมใหญ่ๆ organization ในเกมรับยังไม่ดี
พี่หมอลองยกตัวอย่างที่ทีมที่ organization ในเกมรับดี
คอสตาริกา อันนี้ชัดเจนมากสหรัฐ ชัดเจนมาก ทีมอย่างเบลเยียม นะ
ถ้างั้นหมายความว่าแนวโน้มในที่เราจะได้เห็นเทรนด์ใหม่ๆของโลกฟุตบอลยุคนี้อาจจะได้เห็นฟุตบอลในรูปแบบนี้ไอ้ประเภทเซ็กซี่ฟุตบอลเล่นเน้นเกมรุกมันจะค่อยหายไปหรือเปล่า
คือพอทำอะไรไม่ได้ขึ้นมาเนี่ยมันก็ถึงทางตัน
ก็ต้องถอยกลับมา
อย่างบราซิลเล่นกับเม็กซิโก
ครับ
เห็นชัดเลยว่าบราซิลนั้นมีเกมรุกที่หวือหวา แต่ถึงเวลาแล้วพอทำไม่ได้ ก็ต้องยอมรับสภาพเสมอกัน เม็กซิโกถามว่าปะทะตัวต่อตัวไม่มีทางสู้บราซิล นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วไม่แน่นะ อาจารย์อย่าคิดว่า 16 ทีมสุดท้ายเนี่ย ทีมบางทีมที่ไม่ได้รับการคาดเดาเนี่ย ผมว่าโอกาสมีถ้าสามารถเล่นเกมรับ organization ดีๆ ยันเสมอ 90 นาที ต่อเวลาแล้วไปวัดดวงกันที่จุดโทษ เพราะฉะนั้นปีนี้ผมมองว่ารอบ 16 ทีมสุดท้าย รอบ 8 ทีมสุดท้าย ถ้าใครจะได้เห็นฟุตบอลที่ต้อนกัน 3-0 4-0 ผมว่ายาก
นะนั่นก็เป็น วิชาการบ้างนานๆก็จะพูดเรื่องวิชาการก็ต้องลองฟังดูนะครับฟังแล้วอย่าลืมเอาเก็บไว้เป็นการบ้านเอาไว้วิเคราะห์แล้วเวลาดูบอลจะได้วางเหรียญมาม่าให้มันเป๊ะๆเพราะว่าจะไปประมูลกับใครไม่ต้องสู้ด้วยเหรียญเยอะๆอย่าลืมครับร่วมกิจกรรมมาม่าคัพทายบอลลุ้นโชคให้สนุกเตรียมไปประมูลของดีๆแต่ละสัปดาห์ดีขึ้นดีขึ้นเงินแพงขึ้นแพงขึ้นดูเราแล้วเก็บไปคิดเป็นการบ้านแล้วเจอกันในตอนหน้าครับ
ครับ สัปดาห์ตอนหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม